พยัคฆ์ดงพญาเย็น จากสารคดีท่องป่าอาถรรพ์ โดยชาลีเอี่ยมกระสิน การเดินป่าสมัยนั้นต้องใช้เวลาเดินทางรอนแรมเข้าไปกันนานวัน ก็เพราะทุรกันดาร และเมื่อว่าจ้างเกวียนของพรานเดินทางด้วยแล้ว การเดินทางจึงถึงพริกถึงขิง และเข้าถึงป่าอย่างทรหดอดทนกัน ต้องทนร้อนทนหนาว และเดินกันเป็นชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า โดยพวกเรามักจะออกเดินทางล่วงหน้าไปก่อน แล้วปล่อยให้วัวเทียมลากเกวียนซึ่งบรรทุกสับสัมภาระอาหาร สิ่งจำเป็นในการออกป่าอย่างครบครัน โดยวางจุดหมายปลายทางไว้ตามเวลาที่กำหนดไว้ ดำรงแสนชูวงศ์เป็นมัคคุเทศก์ที่เชี่ยวชาญพิเศษในดงพญาเย็น แผนที่ซึ่งเขาเขียนขึ้น เราจะมองเห็นลูกเขา ห้วยลำธารโตรก ตลอดจนโป่งที่สัตว์ป่าจะแวะเวียนเข้าไปกิน และโป่งใหญ่หลายแห่ง เราจะพบกองกระดูกของเก้งกวาง บางทีก็วัวแดงหล่นอยู่เหลือแต่โครงของมัน เพราะเสือกัดกินทิ้งไว้หลายเดือนแล้ว บางทีพวกเก้งกวางก็เป็นเหยื่ออันโอชะของพวกฝูงหมาใน จอมเพชฌฆาตหมาหมูแห่งดงดิบที่ดักต้อนเหยื่อของมันอย่างรวดเร็วเหมือนฟ้าแลบสกัดกั้นเป็นทีม ข้าพเจ้าเคยส่องไปพบตาสีเขียวของฝูงหมาในหมู่ใหญ่บนเนินหญ้าในป่าเมืองกาญจน์ครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งแรกคิดว่าฝูงเก้ง แต่พอฉายจ้าจะไปเห็นตัว เราก็ประเคนทั้งไรเฟิลและก็ลูกซองกันอย่างหูดับตับไหม้ ร่างของหมาในก็ได้เด่นด้วยกระสุนที่ฝังเข้าไปกลิ้งระเนระนาดไม่น้อยกว่า 5-6 ตัว ที่เหลือก็วิ่งหัวซุกหัวซุน แต่บางตัวก็โลดแล่นสวนควันปืนและก็แสงไฟเข้ามาที่เราอย่างบ้าเลือด กระสุนที่แผดเข้าหน้ามันทำให้พวกมันดิ้นพลาด เราเดินทางกันโดยมีพรานอ้มคนเขากระโดนคลองไผ่ น้องชายพรานเปลี่ยนจันทึกเป็นผู้นำทางพร้อมกับพรานตา ความหวังที่จะลากกระทิงเจ็บที่พรานผู้ยิงไม่กล้าออกตามได้มอบหน้าที่ให้พวกเราซึ่งมีปืนขนาดใหญ่พอที่จะล้มมันลงได้ เราได้เสบียงมาอย่างไม่ลำบากนัก เมื่อชำนาญเสรีบุตรใช้ไรเฟิล.270 วินเชสเตอร์ของเขา ยิงเก้งดงขนาดใหญ่ได้หนึ่งตัว กระสุนเข้าตรงหน้าผากพอดี ขณะที่มันกำลังกินมะขามป้อมเพลินอยู่ตรงโคนต้น กองเกวียนก็ตามหลังมายังที่นัดพบ เรายึดเอาเหนือลำห้วยที่สะดวกในการใช้น้ำสำหรับอาบและก็ดื่มกิน ร่มรื่นด้วยไม้ใหญ่ อีกด้วยหนึ่งเป็นกอไผ่ รอยตีนเสือใหม่ๆหลายแห่งรอบบริเวณนั้น ทำให้ดำรงเตือนเจ้าของเกวียนที่ได้ผูกวัวไว้ ระวังไอ้ร้ายนะลุง ผูกวัวให้แน่นๆกันแล้วกัน อย่าให้มันสะบัดหลุดไปเป็นอาหารมื้อดึกคืนนี้ของเสือเสียละ เนื้อเก้งดงเป็นอาหารอโนชะในมื้อค่ำวันนั้น อากาศเริ่มแผ่ซ่านความเย็นขึ้นเป็นลำดับ เสียงแมลงกรีดปีกเสียงแซ่เป็นพักๆพวกพรานกับลูกหาบดูเหมือนจะพิสมัยเนื้อสดๆกันมากกว่าเนื้อย่างน้ำตกที่เราแกล้มเหล้ากันอย่างอร่อย เนื้อสดในที่นี้ข้าพเจ้าหมายถึงเนื้อเก้งแล่บางๆสดๆจากตรงเนื้อสัน มีเลือดติดปนอยู่นิดหน่อย ซึ่งพรานเขาเรียกกันว่าเนื้อดากดาย เอาใส่ปากไปก็แล่ไป ซึ่งพวกเรากลืนไม่ลงกันแน่ การเดินทางอันยาวนานนั้น ทำเอาเมื่อยและก็เหนื่อยล้ากัน ข้าพเจ้าสุมไฟเสียสว่างโร่ พวกลูกหาบแล้วก็พรานอมก็ช่วยกันจัดหาเชื้อไฟท่อนใหญ่เตรียมไว้อย่างแข็งขัน เพราะยังไม่ทันจะล้มตัวลงนอน เสียงเจ้าป่าก็ก้องกระหึ่มมาจากเชิงเขา ซึ่งไม่ห่างจากแคมป์ที่พักของเราไปเท่าไหร่ เราเตรียมไรเฟิลคู่มือไว้พร้อมที่จะเปิดเซฟและก็ลั่นไกได้ทันที ข้าพเจ้ากำลังเคลิ้มในตอนดึก แสงสว่างจากกองไฟที่สุมยังลุกสว่าง พรานอ้มตรวจดูความเรียบร้อยของวัวเทียมเกวียนคู่นั้น เพราะมันกระสับกระส่ายไปมา สะบัดหัวส่งเสียงเหมือนได้กลิ่นสาบเสือ บางทีอาจจะเป็นเพราะกลิ่นเนื้อเก้งที่ย่างหอมหวนชวนกิน ขาเก้งที่เราแขวนไว้ไม่ห่างจากแคมป์นั้น เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เสือหิวตัวนั้นวนเวียนใกล้เข้ามาทุกขณะ ดำรงแสนชูวงศ์เป็นคนนอนไวพอๆกับหลับเร็ว เขาพลิกตัวมาหาข้าพเจ้าได้ยินเสียงอะเสือมันต้องเข้ามาแน่ๆเลย เสือในดงพญาเย็นน่ะไม่กลัวไฟไม่กลัวคนนะพี่ชาลี ความคาดหมายของดำรงเป็นความจริง ข้าพเจ้ารู้สึกอากาศยิ่งเย็นจัด น้ำค้างที่หยาดจากใบไม้หยดลงหลังคาเต็นท์ดังปอแปะ เสียงคำรามในลำคอของเสือ ยิ่งทำให้หนาวเย็นเยือกเข้าหัวใจ และก็เย็นเยียบไปตามไขสันหลัง เสียงนั้นเงียบไปราวสัก10 นาที วัวเทียมเกวียนของเราก็ร้องออกมาอย่างตกใจ เคราะห์ดีที่เชือกผูกไว้แน่นมาก มิฉะนั้นน่ากลัววัวจะหลุดเพราะได้กลิ่นสาบเสือ พรานอ้มกระโจนแผลวผ่านกองไฟมาตรงที่ข้าพเจ้ากับดำรงและก็ชำนาญนอนกันอยู่ แต่เราได้ตื่นขึ้นก่อนแล้ว เสียงชำนาญถามอย่างงัวเงียว่าอะไรกัน เมื่อรู้ว่าเสือลายพาดกลอดเข้ามาเล่นงานวัว หรือได้กลิ่นขาเก้งย่าง ข้าพเจ้าเตรียมไรเฟิล 30/06 ดำรงคว้าเอา.375 พร้อมกับปลด safe ส่วนชำนาญนั้นเปลี่ยนไปหยิบเอาลูกซองแฝดซึ่งบรรจุลูก SG ไว้ทั้งสองลำกล้อง พรานอ้มกับเจ้าของเข้าไปรั้งวัวไม่ให้ตื่น ขณะเดียวกัน เราก็เตือนให้ระวังเพราะเสือหิวจะเข้ากินเหยื่อ เมื่อถูกขัดขวางมันจะโมโหและตบกัดอย่างบ้าคลั่งเหมือนกับที่เราเคยได้ผ่านมาแล้ว ขณะนั้นเลยเที่ยงคืนไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ข้าพเจ้าลืมความหนาวเย็นจับใจไปครู่ใหญ่ เหตุการณ์อันระทึกใจตอนนั้น ดูเหมือนจะทำให้ประสาทเขม็งเกรงไปหมด เสือเป็นสัตว์หนังบางก็จริงอยู่ แต่อำนาจมันนั้น ทั้งเสียงและกระสาบสะกดสัตว์ป่าให้หมอบราบคาบแก้วมาแล้ว ถึงกับยอมหมอบให้กินแต่โดยดี เพียงได้กลิ่นและเสียงที่กระหึ่ม ก็สามารถบีบบังคับให้หยุดนิ่งสนิท เรายังคงรอจังหวะ และเพ่งมองฝ่าความมืดมิดไปในแนวป่า ซึ่งเชื่อว่าเป็นทิศทางที่เจ้าป่าตัวนี้กำลังบ่ายหน้าเข้ามาหมายขย่ำเหยื่อ วัวเกวียนยังคึดฮัดและก็ดิ้นรนอยู่เกือบตลอดเวลา เมื่อมันจะเข้ากินเหยื่อ เสือจะย่องเงียบกริบเข้ามาเหมือนตีนแมว อีกครู่ใหญ่ เราก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้เล็กๆลั่นในความเงียบสงัด ข้าพเจ้าสาดไฟฉายไปยังที่มาของเสียง แสงตอบจากในตาสีทับทิมวาวเรื่อเรืองปรากฏเห็นชัด เสียงปืนจากมือของพรานอ้มลั่นขึ้นก่อน ในระยะใกล้ขณะที่มันเหหัวเข้าหาวัวเกวียน การยิงอย่างกระทันหันของพรานนั้น ทำให้แผนการที่เราจะรอให้ประจันหน้ากันได้เปลี่ยนแปลงไป สปอตไลท์ในมือของดำรงก็เปิดจ้าออกจนกระทั่งมองเห็นตัวถนัด ขาหน้าซ้ายของมันเขยกแต่ก็เผ่นอย่างรวดเร็วเหมือนรู้ตัว กระสุนในมือของชำนาญก็แผดขึ้น ลูก SG กระจายเข้าไปตรงตะโพกของมันอย่างเห็นถนัด เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดก้องลั่นป่า ดำรงและข้าพเจ้าไม่อาจซ้ำได้ทันท่วงทีเพราะมันลับหายเข้าไปหลังกอไผ่เสียก่อน กระสุนที่พรานอ้มยิงนัดแรกนั้นมันต่ำไป จึงทำให้มันตะลึงไปครู่เดียว แต่ลูกซองของชำนาญคงทำให้มันตะโพกคากไปอีกอย่างไม่เป็นปัญหา เรากรูกันไปอย่างที่ยิงเสือ ไฟฉายหลายดวงสาดแสงวูบวาบ แต่ทุกคนก็เบนปลายกระบอกปืนเตรียมซ้ำกันอยู่แล้ว หากว่ามันลากขาเป๋ไปไม่ไหว แต่เราพบเพียงรอยเลือดกระเซ็น ติดอยู่ที่ใบไม้เพียงเล็กน้อย เสียงร้องของเสือ บอกให้รู้ว่ามันต้องถูกปืน เอาไว้ตามพรุ่งนี้เช้าดีกว่าว่ะพวกเรา ยังไงก็คงลากหางไปได้ไม่ไกลหรอก ดำรงแนะนำขึ้น ในตอนเช้าตรู่ ดำรงแสนชูวงศ์ซึ่งแต่งตัวเสร็จก่อนไก่ป่าเจ้าโหเสียอีกเพราะนัดแนะกับพรานอ้มไว้แล้วว่าจะขอตามเสือเจ็บไปกันตามลำพังสองคน การตามกันไปมากๆนั้นอาจจะเป็นอันตราย ซึ่งชำนาญก็เห็นด้วย เฮ้ยกก แกตามให้ดีนะ เสือน่ะไม่ใช่หมูนะเว้ย ชำนาญเสรีบุตรเตือนเชิงหยอกเอิญ ชำนาญมอบลูกซองแฝดซาวเออร์3วงแหวนให้กับพรานอม ส่วนดำรงถนัดกับปืนของเขาอยู่แล้วก็คือ.375 จากการบอกเล่าภายหลัง ดำรงบรรยายว่า เกือบครึ่งชั่วโมงในป่าที่ไม่รกทึบนัก แต่การตามก็เป็นไปอย่างระมัดระวัง พรานอ้มมองทางหนีของเสือ ไอ้เป๋ตัวนั้น ตะโพกคงทำเอาเดินลำบากเมื่อขาหน้าซ้ายของมันปัดเป๋อยู่แล้ว แต่มันก็ชาติเสือที่รู้ว่าจะต้องถูกติดตามพยายามหนีซอกซอนเข้ารก รอยที่ลากขาไปจึงจับได้หลายแห่ง รอยของมัน ลงไปในลำห้วยแห้งที่ค่อนข้างรก ดำรงร้องเตือนพรานอ้มยังไม่ทันขาดคำจากพุ่มไม้ที่มีก้อนหินใหญ่บังไว้ ตอนนั้นก็มีเสียงเสือคำราม ร่างลายพาดกลอนเพ่นเข้าใส่พรานอ้มอย่างดุเดือด ด้วยความตกใจพรานอ้มจึงถลายลื่นเหยียบก้อนหินข้างหน้า เสือลำบากข้ามตัวพรานไปอย่างหวุดหวิด ก่อนที่มันจะทันหันกลับเพื่อตะปบพราน ดำรงก็ส่ง.375ในระยะไม่ถึง10 เมตร แรงปะทะของกระสุน ส่งร่างเสือหงายพลิกไปจนเกือบถึงร่างของพรานอมซึ่งยักแย่ยักยันม้วนตัวหลบพร้อมกับร้องเสียงหลง กระสุนไรเฟิลทะลวงเข้าไปตรงซอกขาหน้าข้างซ้ายที่เขยกของมัน ตีเอาตับไตไส้พุงแหลก เสียงพรานอ้มครางออกมาเบาๆถ้านายก๊กไม่ยิงมันตาย ผมคงเสร็จมันแน่เลยนาย เมื่อเป็นเสือใหญ่พิการอีกตัวหนึ่งที่ดุร้ายเพราะความไม่สมประกอบ ดงพญาเย็นยังมีเสืออีกมากมาย แต่พรานอ้มบอกว่า ลายพาดกลอนตัวนี้ร้ายกาจยิ่งกว่าเสือตัวใดในดงพญาเย็น ครับ และนั่นก็คือเสือตัวหนึ่งในดงพญาเย็น เมื่อครั้งอดีตนั้น เสือตัวนี้แหละครับ ที่เขาว่าที่เป็นหนึ่งในเสือที่ดุร้ายที่สุดในดงพญาเย็นสมัยนั้นครับ เดี๋ยวมาฟังอีกสักเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภูตหรือพรายน้ำครับ พรายน้ำที่สองพี่น้อง เหนือลำน้ำสองพี่น้องต้นน้ำเพชร พรานใหญ่สั่งให้เราออกไปนั่งห้างเพื่อยิงสัตว์ในคืนนั้น แต่ข้าพเจ้ากับหม่อมราชวงศ์ดิลกลาภต้องหันมามองหน้ากัน เพราะห้างนั้นไม่ได้ตั้งอยู่บนต้นไม้ บทเรียนบทแรกของนักศึกษาป่าใหม่ในสมัยก่อน จะต้องเริ่มต้นด้วยการนั่งห้าง เพื่อเรียนรู้ในเรื่องของการสำรวม ก็คือสำรวมกายใจเป็นบทแรก ข้าพเจ้าเชื่อว่า ไม่มีห้างไหนจะเหมือนห้างที่ข้าพเจ้าบุกป่าร่วมทางไปกับพรานผู้เจนจัด และก็ยิ่งใหญ่มาก่อนแล้วในภูมิภาคของป่าทางภาคนี้ ห้างเชิงเขาสองพี่น้องต้นน้ำเพชรนั้น คงจะเป็นห้างแห่งแรกในโลกที่ชาวกะเหรี่ยงช่างจัดสรรเพราะไปสร้างอยู่กลางน้ำด้วยต้นไม้ที่แข็งแรง ทั้งสี่ด้านปูด้วยไม้ไผ่ กว้างขวางพอที่จะนั่งและก็นอนเล่นได้อย่างสบายสองคน มีแฝกมุงไว้กันแดดกันฝนอย่างดี ข้าพเจ้ามองสายน้ำเพชรอันเย็นเยือกเมื่อตอนเย็นย่ำอย่างชื่นใจและก็ชื่นตา จากแนวไม้อันเขียวชอุ่มซึ่งทอดทิวไปตามสองฝั่งของสองพี่น้อง มันเป็นหัวใจของชาวกะเหรี่ยง ที่ได้อาศัยน้ำนี้ตลอดมาชั่วนาตาปี แต่โรคร้ายที่คุกคามชาวกะเหรี่ยงก็คือมาลาเรีย กับฝีดาษ ซึ่งด้วยบารมีของคุณพระศัลยเวชวิสิทธิ์ นายแพทย์ใหญ่ทหารบกได้เข้ามาช่วยเหลือโดยไม่หวังการตอบแทนใดๆบันดาลให้โรคร้ายเหล่านี้ อันตรธานหายไปจากบ้านป่าจนกระทั่งชาวกะเหรี่ยงยังรำลึกถึงนายแพทย์นายพรานหมอใหญ่ผู้มาชุบชีวิตใหม่ให้แก่พวกเขา บรรยากาศห้างกลางน้ำช่างน่ารื่นรมอย่างแท้จริง เพราะได้รับความเย็นฉ่ำที่ระเหยขึ้นมาจากผิวน้ำที่มีระลอกคลื่นลูกน้อยๆกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลา น้ำใสจนมองเห็นปลาแหวกว่ายมากมาย มีทั้งปลาสูบปลางารูปลาตะเพียน ความลึกยามน้ำขึ้นมากนั้นก็สูงเพียงเอว แต่ส่วนใหญ่ลึกเพียงแค่น่องและก็โคนขา การข้ามไปมาระหว่างฝั่งฟากทั้งสองจึงไม่เป็นความยุ่งยากลำบากหากแต่ลื่นด้วยตะไคร่น้ำ ข้าพเจ้าวางสัมภาระที่นำติดตัวมา หลังจากที่พรานกะเหรี่ยงพายเรือมาส่ง และกลับไปยังแคมป์ใหญ่ชายน้ำซึ่งห่างไปประมาณ 3-4 กิโลเมตร อันมีเจ้าเพชรราชรัตนวงศา กับเจ้าคุณสุรพันธ์เสนีกำลังเตรียมออกตามรอยกระทิงในป่าสูง คุณชาย มีอะไรหรือ หม่อมราชวงศ์ดิลกลาภหันมาถาม อากาศบริสุทธิ์อย่างเนี้ย เราคงมีอายุยืนขึ้นไปอีกหลายปีนะคุณชาลี คุณชายจะต้องอายุถึง90 ปีผมว่านะ ข้าพเจ้าหัวเราะกับสหายผู้คลุกคลีกับป่าดง ตลอดจนชีวิตราชการที่อยู่ใกล้ชิดกัน ในชีวิตของเพื่อน หม่อมราชวงศ์ดิลกลาภเป็นผู้ที่มีอารมณ์ขันตลอดเวลา ร่าเริงและสนุกสนาน ยิงปืนแม่นยำไม่แพ้ใคร เพราะพวกเราถูกอบรมกันมาก่อนแล้ว ว่าจะไม่เหนี่ยวไกจนกว่าจะเห็นเป้าหมายชัดเจน เรื่องการยิงผิดพลาดนั้นจึงไม่เคยปรากฏในพวกเราอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นการนั่งห้าง หรือนั่งซุ้มตามรอย อุบัติเหตุจากความพลาดพลั้งของพวกเรานั้นจึงไม่เคยเกิดขึ้น ข้าพเจ้ามองสายน้ำเพชรอันเยือกเย็นเมื่อตอนเย็นย่ำอย่างชื่นใจและก็ชื่นตา จากแนวไม้อันเขียวชอุ่มซึ่งทอดทิวไปตามสองฝั่งของสองพี่น้อง มันเป็นหัวใจของชาวกะเหรี่ยงที่ได้อาศัยน้ำนี้ตลอดมาชั่วนาตาปี แต่โรคร้ายก็คุกคามชาวกะเหรี่ยงก็คือมาลาเรียกับฝีดาษ ซึ่งด้วยบารมีของคุณพระศัลยเวชวิสิทธิ์นายแพทย์เหยียทหารบกได้เข้ามาช่วยเหลือ ห้างกลางน้ำแห่งป่ากะเหรี่ยงต้นน้ำเพชรนี้ มีบทเรียนเจ้าคุณสุรพันธ์ตักเตือนเรา ว่านอกจากเป็นทางด่านเส้นเล็กๆที่สัตว์ป่าจะลงมากินน้ำในตอนดึกสงัดเมื่อยามฤดูแล้ง ซึ่งน้ำที่ขังตามเมืองตามหนองนั้นแห้งแล้งหมดแล้ว ห้างนี้จึงทำให้พวกพรานกะเหรี่ยงหรือพรานไทย พากันมานั่งกันเสมอ เรียกว่าเป็นห้างที่ไม่ห่วงห้าม เป็นห้างที่เปิดโอกาสให้พรานมาแสวงหาเนื้อถึงมฤคากันได้ตามชอบใจ เพียงแต่ว่าได้กระทิงหรือวัวแดง พวกพรานที่ล่าก็จะได้กระจายข่าวแบ่งเนื้อที่ได้มากมายก่ายกองนั้นปันให้แก่เพื่อนพรานด้วยอัธยาศัยอันดีงามและด้วยความใจกว้างนั่นแหละ ในความหม่นมืดนั้น พรานคำเข้าใจว่าเป็นหมี เตรียมจะประทับยิงอยู่แล้ว แต่บังเอิญพรานกะเหรี่ยงที่ท่องน้ำมาก้มลง มองเห็นเป็นปืนแก๊ปที่สะพายอยู่ตรงหลัง พรานคำแทบหมดสติ เพ่นลงจากข้างกลางน้ำอย่างคนเสียขวัญ เพราะช้าไปอีกวินาทีเดียว แกจะต้องกลายเป็นฆาตกรอย่างไม่ต้องสงสัย ข้าพเจ้าไม่ได้หวังในการล่าสัตว์มากกว่าการพักผ่อน นั่นก็คือในป่าในเขา เพื่อชื่นมื่นกับความบริสุทธิ์ของธรรมชาติอันสดใส การล่าสัตว์ได้หรือไม่ เกือบไม่อยู่ในความมุ่งหมายเท่าใดนัก การศึกษาชีวิตป่าชีวิตสัตว์ ชีวิตพราน ดูเหมือนจะเป็นความปรารถนาของข้าพเจ้ายิ่งกว่าอื่นใด คืนนั้นผิดหลักของการนั่งห้าง เพราะเดือนหงายเต็มดวง จนแทบจะจับมดได้ทีเดียว แต่ข้าพเจ้าก็พอใจที่แสงกระจ่างของดวงจันทร์นั้น ทำให้ป่าต้นน้ำเพชรงดงามมากยิ่งขึ้น อากาศเย็นเยียบลงในตอนดึก ท่ามกลางแสงสว่างอย่างนั้น ข้าพเจ้าไม่ได้สนใจการล่ามากกว่าจะสงสัย เพราะกะเหรี่ยงตีบอกกับข้าพเจ้าว่า ต้นน้ำเพชรนี้มีวังจระเข้อยู่ วันดีคืนดีมันอาจเพ่นพ่านมาหาเหยื่อตามวิสัย คุณชาย ห้างกลางน้ำของเราเนี่ย สูงกว่าน้ำไม่กี่เมตรเองนะ อ๋อนี่คุณชาลีกลัวอะไร ห้างแน่นหนา ดูปลาสิว่ายกันสลอนเลย คุณชายดิลกลาบเอ็นร่างหนุนย่ามเพื่อเอาแรงไว้รอยิงสัตว์ในตอนดึก ก็เรียงดีอ่ะมันบอกว่าต้นน้ำเพชรเนี่ยมีจระเข้มีวัง เฮ้ย ถ้ามีก็ดีสิวะ จะได้ประเคนด้วยไรเฟิลซะเลย ยิ่งตอนเนี้ยหนังจระเข้เพลงซะด้วยสิชาลี หลังจากที่คุยกันพักหนึ่ง คุณชายดิลกลาภก็ขอหลับก่อน ข้าพเจ้าจึงรับหน้าที่ฉายไฟ และก็รอการลงมากินน้ำของสัตว์ ซึ่งความสว่างอำไพของแสงจันทร์นั้น เกือบไม่จำเป็นต้องส่องไฟไปด้วยซ้ำ กลางดึกในคืนนั้น แสงจันทร์ยิ่งเปล่งรัศมีสว่างไสว เมื่อกระทบกับสายน้ำที่ไหลพลิ้ว ช่างเป็นภาพที่งามน่าดู ในขณะที่เพลิดเพลินกับแสงจันทร์ ทันใดนั้นข้าพเจ้าก็ต้องสะดุ้งวาบเย็นไปตามไขสันหลังด้วยสัญชาตญาณ เพราะไม่ใช่ขอนไม้แน่นอน มันกระเพื่อมมา ลอยอ้อยอิ่งทวนน้ำช้าๆจระเข้ ข้าพเจ้านึกถึงสัตว์ที่มีวังของมันในละแวกนั้น ก่อนอื่นมือคว้าปืนไรเฟิล.357 หรือมันอาจจะเป็นพรายน้ำ วิญญาณของภูตพรายที่ดูเหมือนจะลับเลนในทุ่งร้างไร่ซากของกะเหรี่ยง ข้าพเจ้าตาไม่ฝาดแน่นอนแต่มันก็มองไม่ชัดว่าเป็นตัวอะไร ในความเงียบที่มีแต่เสียงน้ำเซาะฝั่งแผ่วเบา หูข้าพเจ้าก็แว่วเสียงเพลงกะเหรี่ยงที่ล่องลอยมาจากที่ใดที่หนึ่งซึ่งไม่ไกลนัก เสียงโหยหวนทวนเนื้อร้องกลับไปกลับมา มันเป็นเพลงร้องรำพันถึงความรักและความสุขของชาวกะเหรี่ยง แต่ใครมาร่ำร้องเพลงนี้ในยามค่อนรุ่ง หูข้าพเจ้าไม่ได้เฟือนตาไม่ได้ฝาดแน่นอน แต่เพื่อให้แน่ใจจึงได้ค่อยๆสะกิดคุณชายดิลกลาภขึ้นมา คุณชาย คุณชาย ตื่นตื่นคุณชาย คุณชายก็พลิกตัวแล้วก็ชันข้อศอกถามเบาๆอะไร เห็นอะไรเข้าหรือชาลี ข้าพเจ้ากระซิบว่าได้ยินเสียงเพลงกะเหรี่ยงที่แว่วมา คุณชายเงียบฟังอย่างตั้งใจ จึงบอกข้าพเจ้าว่าได้ยินชัดแล้ว จากที่ได้ยินเสียงลอยมาตามลมนั้นมันมาจากไร่ที่ร้างแล้ว ไม่น่าจะมีกะเหรี่ยงมานั่งบรรเลงเพลงแห่งความรักที่ดงอันน่าสะพรึงกลัวอย่างนั้น ข้าพเจ้าดึงมือคุณชาย แล้วก็ชี้ให้ดูในสิ่งที่กำลังลอยอยู่กลางลำน้ำ คุณชายดูโน่นสิ คุณชายว่าอะไรอะ จระเข้หรือคน ดูดีๆหลังจากเพ่งมองอยู่นาน สิ่งที่เคลื่อนไหวในน้ำนั้น มันก็เหมือนสิ่งหนึ่งซึ่งมีชีวิต ไม่ใช่ขอนไม้แน่นอน แสงจันทร์ที่สว่าง ทำให้เห็นลักษณะว่าน่าจะเป็นตัวอะไร รูปร่างไม่ใช่จระเข้ ถ้าเป็นคนกะเหรี่ยง ที่ไหนจะออกมาเริงเล่นน้ำกลางแสงจันทร์ ผีน้ำ พรายสองพี่น้อง คุณชายถอนหายใจลึกๆประทับไรเฟิล 30/06 ผมจะลองยิงเฉียดๆมันไปนะ น้ำตรงที่เห็นเป็นพรายน้ำกระจายนิดหนึ่ง แต่เสียงปืนนั้นกึกก้องไปทั่วท้องธารแล้วก็ไพรกว้าง ดังสะท้อนอยู่เหมือนเสียงฟ้าผ่า แล้วมีสิ่งหนึ่งจมหายลงไปในน้ำพร้อมกับเสียงเพลงชาวกะเหรี่ยง แต่ไม่ใช่เราทั้งสองหูแว่วไปหรอก มีเสียงเหมือนผู้หญิงหัวเราะในคอ หัวเราะเสียงเยียบเย็นเหมือนจะเยาะเย้ย กำนันพุทธ ฟังเรื่องราวที่เล่า ว่าได้เห็นอะไรในคืนที่นั่งห้างกลางน้ำ ได้ยินอะไรในตอนดึกสงัด เพลงกะเหรี่ยงและเสียงหัวเราะ ภูตผีปีศาจมันออกมาเสมอ เดือนหงายอย่างนั้นคุณหมอม กำนันพุทธหัวเราะแล้วก็เคี้ยวหมากยับๆก็ที่ไร่ซากนั่นนะ กะเหรี่ยงเป็นไข้ทรพิษตายกันมากมาย จนต้องย้ายทัพหนีไปตั้งหลักใหม่ ทำไมผีน้ำผีบกมันจะไม่มากวนเราหมอม เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านคงจะได้รับความบันเทิงไม่มากก็น้อยครับ แต่อย่างน้อยปักหมุดก็ยังตั้งใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนั้น ได้หายเมื่อยหายเครียดครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดกับเรื่องราวต่างๆมาโดยตลอดครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกับเรื่องราวใหม่ๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ